ของครับ
พี่ป๊อปพี่ป๊อปรีวิวคันนี้ให้ดูหน่อยดิ
กินข้าวก่อน
เอาติดเพิ่งเข้าตอนนี้ต้องด่วนเลย
อ่ะไหน เอ้ามีคันเดียวนี่
ใช่
ผมไม่ค่อยอยากรีวิวหรอกนะเดี๋ยวรีวิวมาออเดอร์กันเยอะอ่ะไม่เป็นไรไหนๆก็ได้รีวิวครับใครกำลังมองหารถตัวจบเลยก็ว่าได้นี่เลยครับพี่ Toyota Altis ห้าแสนกว่าบาทฟังไม่ผิดครับไปออกใหม่ห้าแสนในตัวเริ่มต้นของทุกตัวแต่ตัวนี้เป็นตัวจบได้ไม่ใช่แคมรี่ที่ใหญ่จนเกินไปแล้วก็ไม่ใช่ยาริสที่เป็นตัวเล็กจนเกินไปเดินทางไกลไม่สะดวกนะครับนี่คือ Toyota Altis ครับผมมาด้วยเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี มีระบบไฮบริดเข้ามาช่วยร้อยกว่าแรงม้าตอบสนองทุกการเหยียบและการเผาผลาญที่โคตรประหยัดเคลมไว้วิ่งทั่วไปนะครับอยู่ที่ประมาณสิบปลายถึงยี่สิบกิโลลิตรได้เลยทางไกลยี่สิบกว่ากิโลลิตรสบายๆนะครับตัวนี้นะครับมาพร้อมระบบช่วงล่างนะครับ ที เอ็น จี เอ บอกเลยว่าตัวนี้ช่วงล่างเขาปรับมาใหม่นะครับจะต่ำกว่าปกติเนี่ยสิบเซนติเมตรนะครับเพื่อคงความมั่นคงไว้นะครับแต่ยังคงนุ่มสบายอยู่เหมือนเดิมขับสบายนะครับแต่มั่นใจได้ทุกโค้งครับพี่ยางโยโกฮาม่านะครับตัวนี้นะแล้วก็ให้ดูแม็กเขาครับตัวนี้เนี่ยจะมาแม็กขอบสิบหกนะครับจะไม่ได้แบบใหญ่หวือหวาจนเกินไปตัวนี้ผมว่าดีแล้วนี่ครับโลโก้ยังเป็นเอกลักษณ์ครับโลโก้ Toyota พร้อมมีสีฟ้ามาในตัวคือระบบไฮบริดนะครับหรือว่ารักโลกนั่นเองนะฮะแล้วไฟหน้าครับโคตรเป็นเอกลักษณ์เลยพี่ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ครับมาพร้อมไฟ daylight ตัวนี้นะครับเฮ้ยลืมบอกราคาเลย เปิดเลยผมไม่ไม่ไม่ผมไม่เป็นคนไม่รอท้ายคลิปพี่ผมเอาว้าวก่อนเลยออกใหม่เกือบล้านผมขายห้าแสนกว่าพี่ไปออกใหม่ได้ยาริสอะคันเล็กๆเองแต่นี่ก็อัลติสไฮบริดครับพี่ตัวจบได้เลยนะฮะเหมือนซื้อยาริสสองคันพี่แต่วันนี้ซื้อหนึ่งคันได้คันนี้ไปเลยสิบบาทผ่อนหลักพันไปออกใหม่ถ้าจะผ่อนหลักพันอะดาวสามสี่แสนนะสิบบาทพอวันนี้อ่ะมาครับต่อกันเลยพี่นี่ครับกระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวครับกุญแจ keyless อยู่แล้วตัวนี้เดี๋ยวหยิบกุญแจไปนึงนี่ล็อกอ่าล็อกครับล็อกตอนเปิดนะครับง่ายมากกุญแจไว้เลยผู้หญิงใช้ได้ผู้ชายใช้
ดี
นะฮะนี่ เปิดเห็นไหมตอนล็อกอย่างนี้นะครับบางคนว่าเฮ้ยมันล็อกไงคือตอนปกติคนลงรถมันจะลงอย่างนี้ใช่ไหมอ่ะตอนล็อกครับรูปอย่างนี้เลย แล้วก็ไปได้เลย ชอบมากอันนี้คือเป็นสิ่งที่ผมชอบมากนะครับอ่ะเปิดครับแล้วเนี่ย นี่วิธีสังเกตง่ายมากนะครับว่ารถล็อกไม่ล็อกดูตรงกระจกได้เลยให้ดูครับภายในหรูหรามากนะครับสีโทนดำมือเงินนะฮะหรือพูดง่ายคือ black silver yellow yellow อ่ะข้างในต่อนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูนะฮะพี่นี่ครับตรงเบาะของเขาเนี่ยเห็นไหมวุ้เบาะไฟฟ้านะ ออปชั่นเกือบล้านถึงจะมีแต่วันนี้ห้าแสนเท่าตัวเริ่มต้นเฮ้ยตัวเอ้ยตัวเริ่มต้นมือขันนะโอ้เขินคุณเออเดี๋ยวพี่ปรับเบาะมันนะโอ้ไม่ได้ไม่ได้นี่ครับพี่นี่ครับเลื่อนได้นะครับผมนะแล้วปรับนี่ครับปรับได้เลยสมมุติอะบางคนแบบขาคนขาสูงมันคือถ้ามันมีช่องว่างเยอะมันเหนื่อยคือปกตินะครับเบาะที่ดีเนี่ยต้องทำมือสองนิ้วงี้สอดเข้าไปตรงนี้มันต้องเหลือประมาณนี้นะครับก็ปรับขึ้นมาได้ครับเอ็นขึ้นมาได้อ่ะเอ็นลงได้พลิกอย่างนี้ได้นะครับและบางคนเนี่ยหลังเว้าไงบางคนแบบหลังแอนนะอยากให้มันแบบพิงหลังได้พอดีเนี่ยปรับได้ ดีนะครับกระจกนะครับอยู่แล้วนะครับสวยครับพี่นะครับแล้วผู้โดยสารตอนหลังนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นรถเขาเรียกว่าเป็นรถแบบระดับผู้จัดการใช้กันนะครับผู้จัดการจะชอบใช้นี่นั่งหลังสบายนะครับโอ้โหเรื่องมุ้ยไฮไลท์ออกมาก่อนเลยพับเบาะได้ด้วยโคตรอเนกประสงค์นะครับด้านท้ายตัวนี้นะครับสามารถบรรทุกของได้สูงสุดถึงสี่ร้อยห้าสิบลิตรครับสำหรับผู้จัดการนะครับหรือใครที่ชอบว่าไดกอล์ฟอะไรตัวนี้ตอบโจทย์นะเพราะบางทีแบบใช้แคมรี่อะไรเงี้ยบางทีค่า maintenance มันสูงไปด้วยตัวรถนะเกือบสองล้านนะเหมือนซื้อคันนี้สองคันยิ่งถ้าเป็นมือสองนะครับซื้อคันนี้ได้ สามสี่ คันตัวนี้ตอบโจทย์แน่นี่ครับอ่าเปิดท้ายอย่างนี้ครับฟับมาเห็นไหมพับเบาะได้ครับนี่นะฮะพับเบาะได้อะไรได้ด้วยนะครับบรรทุกได้เหลือๆครับไม่เชื่อใช่ไหมครับ come on นะฮะนี่ครับอันนี้สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยเจ็ดสิบครับผม
ไปเข้าไปเลยครับผม อ่าเห็นไหมครับก็เหลือๆครับ <laughs> นะเรียบร้อยนะครับผมนะเห็นไหมบรรทุกคนได้สบายนะครับเพราะว่าถุงกอล์ฟก็จะขนาดประมาณนี้แหละนะครับผมนะอ่ะ ไฮไลท์ของมันอยู่ตรงนี้ครับพี่เอาติตัวนี้การขับขี่มันที่สุดอยู่แล้วเป็นตัวจบได้เลยนะครับขึ้นรถครับขึ้นรถครับลูกค้า พอขึ้นมานะครับนี่คือการสตาร์ทรถแล้วนะครับนี่แหละคือข้อดีของไฮบริดเดินทางในเมืองนะผมบอกเลยโคตรตอบโจทย์อะเพราะอะไรรถมันเงียบมันแบบมันโคตรดีอะผมบอกเลยนะครับโอเคครับแอร์ระบบออโต้ไฟออโต้โอ้โห ห้าแสนนะ มันนี่คือออปชั่นหลักล้านนะนี่ครับแอร์ออโต้เนี่ยผมชอบมากนะครับผมเป็นคนที่ชอบอะไรที่มันแบบง่ายๆครับเปิดออโต้นะครับปรับอุณหภูมิร้อนก็ปรับลงหนาวก็ปรับขึ้นแค่นั้นเองนะครับตัวนี้ถือว่าดีมากนะครับแล้วก็เนี่ยมีหน้าจอมาให้ด้วยนะครับ อ่าเป็นจอสัมผัสด้วยนะครับตรงนี้เนาะประมาณนี้อันนี้จะบอกนะครับว่านี่คือแบตเตอรี่เครื่องยนต์แล้วนี่คือล้อ นะครับคืออะไรครับเมื่อเราวิ่งไปนะครับเมื่อเราเหยียบเบรกหรือชะลอเมื่อไหร่เนี่ยมันจะวิ่งเข้าแบตเตอรี่นะครับนี่ไงนะแล้วมาดูในเรื่องของการขับขี่กันบ้างก่อนเดินทางนะครับตัว P รู้อยู่แล้วจอดครับ P จอด R ถอย N ว่าง D เดินหน้าส่วน B คือ เบรกไม่ใช่นะครับ B เอาง่ายๆครับเมื่อเมื่อเราเนี่ยกำลังแบบว่าจะถึงเขาเรียกว่าทำให้รถมันหนืดขึ้นมันจะได้แบบยิ่งชาร์จนี่เห็นไหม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 เครื่องวิ่งไปหามอเตอร์ไฟฟ้ามอเตอร์ไฟฟ้าไปเข้าเก็บแบตไว้อันนี้คือแบตเหลือประมาณประมาณ สี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะหรือเราจะใช้ อี วี ล้วนก็ได้นะครับเราก็กด อี วี ไปได้หมดนะครับตัวนี้เนี่ยก็จะมีทั้งหมดสามโหมดด้วยกันนะครับเขาเรียกว่าโหมด normal ก็คือโหมดปกตินะครับหรือถ้าอยากประหยัดเราก็เป็นโหมด eco นะครับโหมด eco ครับพี่อันนี้ประหยัดนะประหยัดมากนะครับก็แนะนำให้ใช้ตัวนี้ก็ได้แต่เมื่อไรเราอยากได้แบบได้ความแรงมันจะไม่มีโหมด speed มาให้ให้เรากดตัวนี้ครับนี่ตัวนี้เลย นะแรง อันนี้เบรกมือนะครับเบรกมือไฟฟ้าเนี่ยบางคนเนี่ยจะเข้าใจค่อนข้างสับสนนะครับอันนี้สำคัญมากนะครับเบรกมือไฟฟ้ากับเบรกมือทั่วไปเนี่ยเหมือนกันเลยดึงขึ้นก็คือล็อกกดลงก็คือปลดเบรกมือนะครับแล้วตัวนี้ก็จะมีที่ชาร์จด้วยนี่ครับ ยังไงชาร์จไว้ อ่ะนี่ครับนี่เห็นไหมชาร์จขึ้นเรียบร้อยเห็นไหมครับเห็นความหล่อผมไหมความหมายโคตรอาหวังอ่ะไปไปกันเลยครับพี่อ่ะเป็นระบบไฮบริดที่ผมรู้สึกว่าผมชอบมากใครที่กำลังกลัวไฮบริดไม่ต้องกลัวเลยโดยเฉพาะแบรนด์ toyota รับประกันสูงสุดสิบปีคือถ้ามีปัญหาเรื่องไฮบริดเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะนี่คือเสน่ห์ของ toyota ที่ผมชอบมากนะครับอย่าลืมรัดเข็มขัดนะครับวับวับผมเน้นรีวิวการใช้งานเป็นหลักนะครับพี่เนาะอ่ะดูครับสิ่งที่ได้นะครับเหมือนที่บอกเลยความสะดวกสบายมากอ่ะผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่ชอบให้เบาะด้านหลังนะครับผมก็จะปรับออกลงนะครับโอเคนะครับอ่ะแต่คนมีอายุนิดนึงเขาจะชอบนะครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันไปกันครับพี่เห็นไหมครับ แรง มอเตอร์ไฟฟ้าแรงมากแรงแบบแรงสุดๆเห็นไหมครับแรงมากยาริสไม่มีทางทำได้นะครับถ้าเดิมๆนะฮะกับอัตราการเร่งขนาดนี้เข้าโค้งเห็นไหมหนึบมั่นใจนะครับเหมือนที่บอกเนาะว่ารุ่นนี้เขามีระบบใหม่เข้ามาระบบช่วงล่างเขาเนี่ย firm ขึ้นกว่าเดิมก็คือหนึ่งนุ่มกว่าเดิมและมั่นคงกว่าเดิมหรือพูดง่ายคือระบบ ที เอ็น จี เอ เยโดเราขับไปครับพี่ ไฟออโต้เนี้ถือว่าโอเคมากนะครับแล้วก็มีระบบเซ็นเซอร์รอบคันด้วยนะครับนี่ครับสามารถเปิดเซ็นเซอร์รอบคันได้นะครับนี่เห็นไหมตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะวัดอัตราการกินน้ำมันกันหน่อยว่าจะเป็นไงบ้างนะครับเดี๋ยวเราขับกันดูครับยาวๆครับวันนี้นะฮะนี่ครับในระบบตัวนี้นะครับมันจะขึ้นอย่างนี้ครับพี่เห็นไหมครับฝั่งซ้ายเนี่ยมันจะทำให้เรารู้เลยนะครับ ว่ารถตอนนี้เราใช้อยู่ในความประหยัดประมาณไหนนะครับอันนี้ของผมใช้โหมดค่อนข้างซดน้ำมันนะฮะนี่โหมด eco ครับเห็นไหมต่ำมากเลยอันนี้ผมเหยียบอยู่นะครับลูกค้าผมเหยียบอยู่เนี่ยมันก็ไปกึ่งชาร์จด้วยเลยเดี๋ยวมาดูตรงที่หน้าจอเนาะเดี๋ยวตรงนี้จะได้ง่ายตรงหน้าจอเนี่ยจะบอกชัดเจนเห็นไหมครับว่าตอนนี้เนี่ย เครื่องยนต์ทำงานปั่นเข้ามอเตอร์แล้วก็เก็บแบตไปในตัวเดี๋ยวผมจะลองยกคันเร่งขึ้นนะครับหนึ่ง สอง สามนี่ยกคันเร่งขึ้นแล้วครับเห็นไหมครับความหนืดเนี่ยของล้อนะครับที่เราปล่อยไหลเนี่ยมันมันจะสามารถปั่นไฟฟ้าเข้ามอเตอร์แล้วส่งไปที่ลูกแบตได้ อันนี้คือก็พูดตามจริงนะครับพี่ เออไปเดี๋ยวเราลองขับกันดูนะครับเห็นไหมผมมีทั้งยาริสทั้งอัลติสนะครับแต่ส่วนตัวผมเนี่ยเลือกขายยาริสทุกคันละแล้วก็ซื้ออัลติสเพราะอะไรอัตรากินน้ำมันโคตรได้เรื่องเอาจริง ถูกไหมเราทำไมต้องไม่ขับรถไซส์เล็กในเมื่อเราสามารถขับรถไซส์ใหญ่แล้วอัตราการกินน้ำมันก็กับไซส์เล็กได้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องค่า maintenance พอๆกันเลยไม่ได้ต่างกันมากแล้วแบตเนี่ยเราก็รับประกันฟรีแล้วความคุ้มค่าของมันนะมันประหยัดน้ำมันมากๆนะครับเดี๋ยวเราลองขับกันดูนะครับอันนี้ผมก็จะลองวิ่งไปสักแป๊บหนึ่งนะฮะเชื่อผมตัวนี้เป็นตัวจบได้เลยนะครับเป็นตัวจบได้เลยตอนนี้ย้ำนะครับตอนนี้เครื่องยนต์ผมไม่ทำงานเลยเห็นไหมครับตอนนี้เครื่องยนต์ผมไม่ทำงานเลยผมใช้ระบบไฟฟ้าล้วนๆนะตอนนี้คือไม่ซดน้ำมันสักนิดเดียวคือรถจะไม่ได้ยินเสียงนะครับครับย้ำเนาะว่าข้างนอกไม่ได้ยินเสียงนะครับยังไงวิ่งในเมืองตอนเข้าบ้านหรือเข้าอยู่ที่หมู่บ้านเนี่ยระวังหมาไว้ด้วยเพราะตอนที่ผมใช้เนาะอันนี้ประสบการณ์จริงไงแล้วเราจากความจริงคือหมาไม่หลบมันไม่ได้ยินเสียงไงแล้วยิ่งยางเนี่ยยางมันเบามากยางมันเงียบมากเสียงเข้ามาในตัวรถเยอะไหมเนี่ยขนาดมอเตอร์ไซค์คันนั้นเสียงท่อดังนะยังไม่เข้านะโอ้ยาริสหูแตกแล้วนะเหมือนเขาเบิ้ลอยู่ข้างหูเลย นะครับประมาณนี้ลองดูครับเป็นตัวจบเราไม่อยากรีวิวอะไรมากเพราะมีแค่คันเดียวด้วยเดี๋ยวสั่งของกันเยอะอ่ะเดี๋ยวอันนี้ผมชะลอละอ่ะเมื่ออย่างเงี้ยแต่บางทีเนี่ย เราอยากให้มันแบบหนืดกว่าเดิมนี่ครับมันจะหนืดกว่าเดิมเห็นไหมเพราะมันจะมีความหนืดกว่าเดิมไปอีก อ่าแล้วก็ไม่ต้องใช้เบรกไงโอเคครับไปเดี๋ยวเราลองวิ่งกันดูนะครับว่ามันจะประหยัดกันสักเท่าไหร่เราจะวิ่งไปไหนดีครับ
อุดร
อ๋อผมกะไปหนองคายเลยนะนี่ครับตัวนี้ก็เป็นรุ่นไฮบริดนะครับที่ค่อนข้างผมว่า
รับเคราะห์
work นะครับนี่ผมชอบความเป็นเอกลักษณ์ Toyota เลยนะใครที่ต้องการความสวิสวัสตัวนี้ตอบโจทย์
โอ้ยมองทางด้วยมองทางด้วย
เออแล้วนะฮะนะครับแต่ถ้าใครชอบความนิ่มตัวนี้ก็บอกเลยว่าจะให้คุณสัมผัสที่สุดละแบรนด์ Toyota เนี่ยผมรักอย่างหนึ่งเลยก็คือความขับสบายจริงๆขับสบายแล้วตัวเบาะนะออกมาได้ใหญ่มากยังกระเบาะผู้บริหารที่เรานั่งโต๊ะทำงานนะเหมือนเบาะที่พี่นั่งทำงานนะสบายมากเพราะลืมไปพี่นั่งพื้น นะฮะตัวนี้ครับคือสบายจริงๆนะครับเนี่ยตอนนี้นะครับน้ำมันเนี่ยยังไม่ถึงอยู่ครึ่งถังเลยนะครับน้ำมันอยู่ที่ประมาณอยู่ที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะวิ่งได้อยู่วันเขาคำนวณมาให้อยู่ที่ประมาณสามร้อยกิโลเมตรแล้วตรงหน้าจอนะครับก็มีหลาย option มีหลายคุณประโยชน์มากปรับ setting ได้ด้วยนะฮะยาวๆครับยาวๆ เห็นไหมครับอันนี้อันนี้เครื่องยนต์ทำงานละเห็นไหมครับอันนี้เครื่องยนต์ทำงานละแต่ก็ยังประหยัดอยู่มากๆเหมือนเดิมนะครับถ้าสำหรับพี่นะขับดีกว่า บี เอ็ม เอาจริงซีรีส์ห้าที่พี่ใช้ขับไม่สบายเท่านี้มันมีความหนักมันมีความมันมีความหนึบอะเออมันก็ดีแหละถ้าวิ่งด้วยความเร็วอะแต่ถ้าวิ่งเน้นชิวๆอะตอบโจทย์ใช่ไหมอะตอนเร่งแซงก็เร่งได้เนี่ยอะ เร่งแซงเนี่ยอะ ดูดิ ดูดิ
มันมาไวอยู่นะเนี่ย
โอ้เอามอเตอร์ไฟฟ้าเนาะเห็นไหมอ่ะตอนนี้เนี่ยชัดเจนละเห็นไหมครับตอนนี้ผมปล่อยคันเร่งละนะครับก็ไม่แปลกใจนะครับที่ทางไกลมันจะวิ่งได้ถึงยี่สิบกว่ากิโลลิตรนะครับหรือเขาเคลมไว้สูงสุดว่าสามสิบกิโลลิตรก็ไม่แปลกใจครับก็ไม่แปลกใจเลยเพราะว่าขนาดเป็นตัวแคมรี่นะครับเครื่อง สองพันห้าร้อยซีซีนะตัวนั้นอ่ะวิ่งในเมืองยังได้สิบหกกิโลลิตรเลยตัวนี้ยังไงก็ต้องทำวิ่งในเมืองได้ประมาณยี่สิบกิโลลิตรอยู่แล้วแล้วตัวนั้นวิ่งทางไกลได้ประมาณสิบแปดถึงยี่สิบกิโลลิตรตัวนี้ก็ต้องเกือบสามสิบกิโลลิตรไม่แปลกใจตอนนี้ก็ใช้ระบบไฟฟ้านะครับในการขับอ่าในการ อ่าขับเนาะเครื่องยนต์ยังไม่ได้ใช้เลยนะอ่ะเอาชาร์จแบตเข้าอีกแล้วเครื่องยนต์ใช้ตอนไหนอ่ะเฮ้ยพี่ชอบนะพี่พี่พี่โคตรรักรถรุ่นนี้เลยตรงๆฮะช่วงล่างดีครับ ไปครับไป นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองปิดแอร์นะครับ นี่คือรถเคลื่อนตัวอยู่ เงียบมากเลยไม่ได้ยินเงียบมาก เงียบมากเลย ไม่ได้ยินนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้อ่านลงไปนิดนึงอ่านลองลงลงไปแล้วถ่ายถ่ายข้างนอกดูนะนี่เดี๋ยวมันเงียบจริงๆพี่ไม่ได้พูดเล่น อันนี้ไม่ไม่อันนี้ไม่ได้ดับรถนะเนี่ยอันนี้ไม่ได้ดับรถนะ ลองลงไปดูดิ อ่าถ้าลูกค้ากำลังน่าจะได้ยินเสียงอย่างนี้อันนี้ผมกำลังปล่อยรถไหลครับ ไม่ได้ยินนะครับอันนี้เร่งเร่งเครื่องอะไรก็ได้เนี่ยอ่ะ เร่งไปเลยครับไม่ได้ยินเห็นไหมฮะ อ่า โอเคนะครับ นี่แหละคือเสน่ห์ของไฮบริดผมชอบมาก คือตอนแต่งงานแรกๆพี่ใช้พี่ซื้อไฮบริดอย่างเดียวเลยนะ ออกจากบ้านแล้วไม่มีใครรู้
อ้าว
อืมจริงๆนะครับอ้าวเกมกว่าจะใช้เครื่องยนต์อ่ะไม่ใช้ด้วยซ้ำจริงๆไม่ได้ยินนะรู้ไหมอ่ะถ้าสมมุติเนี่ย ไอเฮงเดินเดินเดินไปอย่างเงี้ยแล้วหันหลังให้เนี่ยไม่รู้เรื่องครับแบนแต่แต่รู้เรื่องทีแบนไปแล้วโอเคลูกค้าเต็มร้านนะครับก็ขอบคุณมากนะครับที่อุดหนุนเรานะครับเราก็จะรักษามาตรฐานให้ดีที่สุดครับ มา ตามนั้นเป็นไงกันบ้างครับก็บอกแล้วนะไม่อยากค่อยอยากรีวิวคลิปยาวเท่าไหร่นะครับผมนะเพราะส่วนมากแค่ไลฟ์สดเนี่ยตัวนี้ก็แทบไม่มีโอกาสได้ออกมาโชว์เลยเพราะมาปุ๊บลูกค้าซื้อ
ปั๊บ
ล้างยังไม่เสร็จนะครับก็ทำเรื่องเรียบร้อยแล้วแล้วตอนนี้ออกรถง่ายมากนะครับเพราะตัวนี้ไปออกใหม่เหมือนที่บอกดาวเป็นแสนผ่อนเป็น
หมื่น
แต่มาหาผมแบงค์สิบใบเดียวครับผ่อนหลักพันตลอดสัญญามีประกันศูนย์ให้อีกสามปีแบตรับประกันสูงสุดสิบปีนะครับลูกค้าหลังจากวันผลิตเนาะคุ้มมากครับใครที่อยากได้ไปพี่สิบคนแรกครับกดไลค์กดแชร์แล้วคอมเมนต์มาหน่อยว่าโคตรคุ้มแล้วติดต่อมาที่ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า สาม เก้า สาม เก้า สี่ หรือแอดไลน์ไปที่ @slmkk ครับสวัสดีครับ